สายการบินที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะฮะมีอยู่สามสายการบินอันดับแรกคือ China Southern Airlines China Southern Airlines เนี่ยเป็นสายการบินที่จำได้ไหมฮะเขาส่งเที่ยวบินมาเพื่อรับชาวอุยกูร์กลับตลอดจนส่งเที่ยวบินมาที่สนามบินแม่สอดเพื่อรับไอ้พวกจีนเทาหรือจีนดำที่ถูกส่งตัวกลับมาอันดับสองคือ China Eastern Airlines อันดับสามคือ Air China มันเป็นเรื่องข่าวชิ้นหนึ่งที่วงการอุตสาหกรรมการบินเนี่ยเขาให้ความสนใจมากแต่พวกเราประชาชนไม่ค่อยรู้เรื่องคือสายการบิน China Southern Airlines เนี่ยประกาศเลยนะฮะเทเครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย คือ เจ็ดแปดเจ็ด มีสองรุ่น เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย กับ เจ็ดแปดเจ็ด เก้าร้อย เททิ้งเลยสิบกว่าลำ สิบเอ็ด สิบสองลำไม่ใช้เลยแล้วก็ประกาศว่าจากนี้ไปจะไม่ซื้อ Boeing ตระกูล เจ็ดแปดเจ็ด อีกแล้วซึ่งมันผิดปกติมากสำหรับสายการบินใหญ่ขนาด China Southern Airlines เนี่ยไม่ได้แค่ซ่อมแค่ลำสองลำเททิ้งท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าเททิ้งเนี่ย <coughs> เครื่องบินซื้อมาแล้วแต่ไม่ยอมใช้แล้วคราวนี้เป็นการตบหน้าบริษัท Boeing อย่างมหาศาลไอ้ผมเองก็เคยนั่ง Boeing ที่ผมนั่งทุกวันนี้เนี่ยนั่งไปด้วยหวาดไปด้วย Boeing ระดับเครื่องลำเล็กที่กำลังมีปัญหาอยู่ในโลกนี้ก็คือ เจ็ดสามเจ็ด Boeing Max เพราะตกมาหลายครั้งแล้วก็มีการค้นคว้าว่าการประกอบเครื่องบินของ Boeing นั้นเนื่องจากว่ามันต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากหลายประเทศที่ส่งมาและคุณภาพของ supply chain ที่ส่งมานั้นมันไม่ได้มาตรฐานก็เลยทำให้ Boeing Max ตกตกที่อินโดนีเซียตกที่เอธิโอเปียตกที่โน่นตกที่นี่จนกระทั่งสายการบินทั่วโลกหยุดการใช้การ Boeing Max เจ็ดสามเจ็ด ผมเนี่ย ยังเสียวทุกครั้งเลยคือผมเห็นใจสายการบินที่เงินทองไม่ค่อยมีอย่างเช่นนกแอร์ท่านผู้ชมรู้ว่าวันนี้ยังมี Boeing เจ็ดสามเจ็ด Max เดี๋ยวนี้คนขึ้นเครื่องบินจะถามว่ากรุงเทพอุดรธานีเนี่ยใช้เครื่องอะไรท่านผู้ชมครับถามไปก็ดีเหมือนกันนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เครื่อง Airbus สามสองศูนย์ ส่วนใหญ่นะฮะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีเหลือบ้าง Boeing Max เจ็ดสามเจ็ด ส่วนไอ้ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ที่เขามีฉายาว่า Dreamliner ผมเนี่ยได้รังนั่งครั้งแรกๆตอนที่เครื่องลำนี้ออกมาเป็นเครื่องบินที่ดีมากท่านผู้ชมครับไฮเทคตลอดจนเครื่องยนต์นี้ค่อนข้างที่จะทันสมัยแต่พอนั่งสักพักหนึ่งหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนที่รุ่น เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย นี่ออกมาก็มีข่าวว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ใน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด เนี่ยมันร้อนเกินกว่าขีดจำกัดคนที่เดือดร้อนที่สุดตอนนั้นคือสองสายการบินที่ญี่ปุ่น All Nippon Airlines เอ เอ็น เอ กับ Japan Airlines เจ เอ แอล เพราะว่าสองลำนี้เนี่ยสองสายนี้ซื้อ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย ไว้เยอะหลังจากนั้นแล้วเราก็เริ่มไม่เห็น Boeing เจ็ดแดเจ็ด แปดร้อย ออกบินมากเหมือนแต่ก่อนทำไมผมพูดเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายความลึกซึ้งของปัญหาของ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด แปดร้อย Dreamliner เพราะถ้าผมจำไม่ผิดปีที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับการบินไทยสั่งซื้อเครื่องบินใหม่ท่านผู้ชมรู้ว่าเขาซื้อ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด น่าจะเป็นรุ่น เก้าร้อย มั้ง สี่สิบห้า ลำถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเตือนเขาแล้วบอกให้ระวังรายละเอียดมียังไงเดี๋ยววันศุกร์นี้ค่อยรอฟังกันละกัน